ไหนได้ข่าวว่ามีคนแอบขายเสื้อใหม่ไปแล้วเหรอ
ใช่แล้ว
อ้าวไหนบอกจะขายพรุ่งนี้ไง
ไม่ได้แล้วลูกค้าเรียกร้องเยอะเกิน
เอ้ยได้กี่ตัวแล้วได้กี่ตัวแล้ว
ก็ได้ยี่สิบ กว่าแล้วครับ
เท่าไหร่นะ
ยี่สิบกว่ากว่าแล้ว
เฮ้ย <laughs> ทำไมเสื้อที่ใส่คุ้นจังเลยอ่ะ
เนี่ยตอบแชทไม่ไหว นี่ไง
เฮ้ยนี่เหรอ
ใช่
ทุกคนสวยมากเธอแล้วก็ทีแรกอะนางจะเอาอันนี้ไปไว้ข้างหลังเด้อฉันบอกว่ามันบ้าเสื้อแบบนี้มันต้องเอาลายไว้ข้างหน้า
นี่เลย อืม
ไหนลองยืนให้ดูหน่อยสิ ใกล้ๆเฮ้ยสวยอะ <laughs> ทำกี่สี
ทำสีเดียว
อ่าทำสีเดียวนะคะทุกคนคือพร้อมขายแล้วใช่ไหมตอนนี้
ใช่ เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้เปิดจองได้ประมาณยี่สิบออเดอร์แล้วครับ
เปิดจองที่ไหนยังไงอ่ะเดี๋ยวเขาปักปักลิงก์เนาะปักไลน์ใช่ปะ
ต้อง add ไลน์ไปครับ add ไลน์เป็นเปิดไลน์ใหม่เลย
อ่าเป็นไลน์เลยใช่ไหมอ่าโอเคเดี๋ยว
ใช่ใช่ครับ
เดี๋ยวเขาเอาคลิปนี้ไปโพสต์ในเพจแล้วก็คือตอนนี้ให้ เอฟ ซี เปิดจองได้เลยใช่ไหมต้องรอเสื้อกี่วันคะ
ใช่ครับ เอ่อได้ก่อนประมาณวันที่สิบสี่กุมภาครับ
เอ้ยแล้วก็ใส่เสื้อนี้เก๋ๆเลยเนี่ยขอดูลายไม่อยากเห็นหน้าไม่อยากเห็นหน้าคนใส่ <laughs> ซูมเข้าไปเลยสิอุ้ยสวยมาก แล้วบอกให้ได้ไหมเนี่ยคืออยากรู้คอนเซปต์เสื้อนี้มันมีที่มายังไงคะ
ได้
เนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยมีคนสงสัยว่ามันคือบาทใช่ไหมหรือมันคืออะไร
มันคือบาตรพระกับกระเป๋านักเรียน
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเราสองคนล่ะ
อ้าว ก็
<laughs>
ก็ก็ตอนนั้นอ่าเดี๋ยวจะบอกให้ฟังนะครับเดี๋ยวจะแบบหนึ่งจะเปิดรูปให้ดู
อ่าอ่าอ๋อมีที่มานะไม่ใช่ไก่กานะทุกคน ยังไง
เดี๋ยวให้ดูให้ดูนี่นี่นี่เดี๋ยวมาหนึ่งกลับกล้องก่อน นี่เห็นไหมครับ
อันนี้คือแบบเสื้อ
ใช่อันนี้คือตัว
อ่ะ
F ตัว F ก็คือ Ford
เออ
ตัว P ก็คือ Perry
แล้วทำไมตัว P มันไม่หันหน้าไปหาตัว F อ่ะ
ก็เพราะว่าอยากให้มันเป็นรูปหัวใจไงครับ
เอออ่ะแล้วยังไง
ตัว P หันหน้ามาตัว P หันหน้ามาทางนี้มันก็จะเป็นตัว Q นะ
อืม
นี่แล้วตัวแล้วก็
อ่ะ
เอ่อพี่แพรรี่อ่ะเป็นคน เป็นเขาเรียกว่าไงนะที่แบบ มีที่มาที่ไปก็คือแบบพี่แพรรี่เคยบวชพระมาก่อน แล้วทีนี้ <laughs> เอาว่าอันนี้จริงๆนะ
อ่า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 
พี่แพรรี่เคยพี่แพรรี่เคยบวชพระมาก่อนใช่ไหมแล้วทีนี้
อ่า
แล้วทีนี้ตอนนี้ก็ได้มาเป็นอินฟูสาวสวยมาก
เออ
เออฟอร์ดก็เลยแบบคิดคอนเซปต์นี้ขึ้นมาว่าแบบให้พี่แพรรี่แบบ ใส่เดรสสีส้มไปเลย
เอ้ยคิดเองหรือใครใครคิดให้เนี่ย
ใช่ มีที่มาที่ไปแบบส่งคอนเซปต์ให้เขา
อ่า
ใช่แล้วก็
แล้วมีโบด้วยเหรอตรงหัวนั้นเป็นหูหรือว่าเป็นอะไรอ่ะ
เป็นโบเป็นโบ
อ๋อ
ที่พี่ชอบใส่ออกงานไง
<laughs> อ่า
ใช่แล้วที่ฟอร์ดใส่ชุดนักเรียนอ่ะเพราะว่าตอนที่ฟอร์ดอยู่ม หก อ่ะฟอร์ดเป็นนักเรียนแล้วแบบได้ไปแสดงเออเขาเรียกว่าอะไรนะ แข่งฟิลชิงช้าสวรรค์อ่ะแต่ว่าไม่ใช่
อ่า อ่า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 
อ่าแล้วทีนี้
ก็คือไปแข่งระดับจังหวัด
ไปแข่งระดับจังหวัดอะไรเงี้ยแข่งชิงถ้วยพระราชทานตอนที่ฟอร์ดเป็นนักเรียน
อ่าอ่าอ่า
อ่าแล้วพี่แล้วพี่ก็แบบ รู้จักฟอร์ดตอนที่ฟอร์ดแบบเป็นนักเรียนอ่ะอ่ะง่ายๆใช
อ๋อรู้เออโอ่เค ไม่ได้รู้จักตอนเป็นเด็กเด็กมหาลัยใด
ใช่ ใช่แล้วแล้วทีนี้ก็พี่ก็เป็นคนแบบอยู่ข้างบนนั่งข้างบนเป็นพี่เป็นคนมาจีบฟอร์ดไง
ๆเออ
พี่ก็เลยดึงมือฟอร์ดไปอะไรอย่างเงี้ย
อี แค่นั้นเหรอ
ใช่ แล้วพี่แล้วบาตรพระกับกระเป๋านักเรียนก็นี่แหละเป็นแบบเออพี่พระก็เป็นพระฟอร์ดก็มาจากแบบนักเรียนอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเธอถือดอกบัวทำไม
ดอกบัวก็คือแบบเป็นคนที่แบบรักและเชื่อฟังอะไรอย่างนี้
ไม่ใช่เธอแบบว่าเธอจะบอกว่าพี่แพรรี่ถวายบัวหน่อยไม่ใช่ใช่ไหม
และเคารพ ด้วย <laughs> ที่ฟอร์ดถือบัวก็คือฟอร์ดจะถวายบัวให้พี่แพร
ว้าย
เข้าใจไหม
ว้าย โอเค
ที่ฟอร์ดถือบัวก็คือกำลังจะถวายบัวให้พี่อ่า
อีบอร์ดไว้เอาอ่ะคราวนี้ก็คือคอนเซปต์ที่มา
ใช
แล้วก็มีลายเซ็นอยู่ข้างล่างใช่ไหม
่ ลายเซ็นก็คือฟอร์ดกับแพรรี่
อ่าอันอันนี้คือแบบอ่าตัวจริงเสื้อจริง
เสื้อจริงอ่ะให้ดูเสื้อจริงนะครับ
นี่ทุกคนหล่อมาก
นี่
สีขาว มีไซส์มีมีอ่ะ
ตอนแรกอ่ะ ตอนแรกก็จะทำสีดำด้วยแต่ว่ารู้สึกว่าถ้าเป็นเสื้อคู่อ่ะถ้าสีดำมันน่าจะไม่เข้านะ
เอออันนั้นเอาไว้ไปงานศพก่อนเนาะเราเราตายก่อนแล้วค่อยเอาไป
ก็เลยได้แบบตัวนี้
<laughs> แต่สวยมากเลยอ่ะ แล้วเนื้อผ้าดีด้วยใช่ไหมเป็นผ้าอะไรนะคะ
ใช่เป็นเนื้อผ้าคอตตอนอย่างดีแล้วแบบตัวหนึ่งตกไปราคาแบบหลายบาท
หลายบาทอ่ะบอกราคาเปิดจองเลยว่าเสื้อเนี้ยมีทุกไซส์เนาะเดี๋ยวเราส่งไซส์ให้เนาะ ว่าอกเท่าไหร่เอวเท่าไหร่
ใช่ แต่ว่าแต่ว่าเรามี detail นะเรามีทั้งปั๊มคอแล้วก็แบบสกรีนลายเต็มแบบนี้เลยแล้วเรามีแบบเขาเรียกว่าไงสติ๊กเกอร์มีอะไรแบบพร้อมทุกอย่างเลย
ก็คือเป็นเป็นเสื้อเสื้อมียี่ห้อแหละเนาะเสื้อมีราคาเสื้อมีราคาอ่ะเสื้อมีราคาเสื้อเกรด
เป็น เสื้อมีราคาแล้วก็สามารถเช็คได้เลยว่าแบบราคาแบบเออแรง
อ่าเราเปิดให้จองตัวละ
ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
อ่ามีทุกไซส์คอเป็นคอกลมเนาะ
พอเป็นคอกลมครับเป็นคอกลมเนื้อผ้าอย่างดีเลย
ค่ะ คอกลมนะคะแล้วเสื้อมีทุกไซส์เลยแล้วก็ราคาห้า
ห้าร้อยเก้าสิบเก้า
ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทส่งฟรีใช่ไหม
ก็ ค่าส่งนะครับค่าค่าส่งอ่ะจะเป็นห้าสิบบาทแล้วก็
อ๋อค่าส่งห้าสิบอ่าค่าค่าส่งตัวแรกห้าสิบบาท
ไปสิบบาทครับ ใช่ตัวต่อไปสิบบาทตอนแรกว่าจะส่งฟรีแต่ว่าถ้าส่งฟรีนี้ขาดทุน
ไม่เหลืออะไรเลยนะคะมีค่าส่งด้วยเนาะ
ใช่เพราะว่า เพราะว่าค่าส่งอ่ะขอไปส่ง เสื้อที่ฟอร์ดขายล่าสุดนะ ตัวละเจ็ดสิบจริงๆเจ็ดสิบหกสิบห้าสิบเนี้ยห้าสิบบาท
เพราะว่าเพราะว่าต้นทุนต้นทุนผ้าเนื้อผ้าก็มาแรงแล้ว แล้วค่าสกรีนอีกอะไรอีก ก็สนใจทุกคนถ้าคนสนใจเดี๋ยวดิฉันอ่าให้ลิงก์ไลน์สำหรับการสั่งเสื้อนะ
ใช่
สั่งเสื้อสั่งที่น้องฟอร์ดอย่างเดียวนะคะ สั่งที่ไลน์น้องฟอร์ดเพราะน้องฟอร์ดจะเป็นคนส่งให้ก็คือเปิดจองแล้วเนาะ
ครับ ครับ
อ่ะขอดูเต็มๆอีกทีนึงเดี๋ยวทุกคนอ่าสนใจอยากได้นะคะ ใครที่เป็น เอฟ ซี เราสองคน เปิดให้จองเสื้อนะ เป็นรุ่น Unlimited ด้วยทำไม่เยอะแต่ไม่บอกว่ากี่ตัวนะคะ รีบสั่งจองเลย ถ้าโทรถ้าทักมาสั่งแล้วบอกว่าหมดแล้วก็คือหมด
ใช่ครับถ้าบอกว่าถ้าเพราะว่าเราทำแบบรู้สึกว่าถ้าภายในสามวันเนี้ยได้แค่ไหนก็คือแค่นั้นเลย
ฉะนั้นมันเป็นรุ่น ใช่ Unlimited นะคะฉะนั้นสนใจก็รีบสั่งนะคะ จะได้จะได้ทานก่อนอที่ระลึกก่อนวันวาเลนไทน์เนาะ
ใช่ครับ
อ่า ฝากด้วย เดี๋ยวปักลิงก์ไลน์ให้นะคะ ขอบคุณจ้า
สวยมากเนี่ยอยากให้ดูแบบลายเต็มๆอ่ะ
ยิ้มก่อนยิ้มก่อน เอ้ยอยากดูหุ่นพ่อค้า
ลายเต็มๆอ่ะสวยมาก
โอ้ยอยากดูรอยยิ้มพ่อค้า <laughs> แค่นี้แหละ โอเค